โอมชานติ วันนี้เป็นวันที่ 4 เดือน พฤศจิกายนปี 2021 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระของเมอรีบาบาพูดว่าลูกๆที่แสนหวาน อิทธิพลของเพื่อนที่ผิดๆนั้น ทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากมาย เพราะฉะนั้น ให้อยู่อย่างระมัดระวังมากๆในการที่จะคบเพื่อนของลูก อิทธิพลของเพื่อนผิดๆนั้นเลวร้ายมาก คำถามของเมอรีในวันนี้ อะไรคือ วัยเด็ก3ชนิด วัยเด็กไหนเล่าที่ลูกไม่ควรที่จะเคยลืม มี วัยเด็ก3ชนิด วัยเด็กชนิดไหนที่ลูกไม่ควรที่จะลืม คำตอบ หนึ่งนั้นก็คือวัยเด็กที่ลูกนั้นมีเมื่อลูกเกิด กับพ่อแม่ทางกายของลูก วัยเด็กที่สองนั้นก็คือเมื่อลูกนั้นมาเป็นสาวกหรือผู้ติดตามหรือผู้ทำตามกูรูและวัยเด็กที่สามก็คือเมื่อลูกนั้น ออกจาก พ่อแม่ทางกายแล้วมาเป็นของพ่อแม่ทางจิตวิญญาณ วัยเด็กจิตวิญญาณก็หมายถึงการเป็นเด็กที่หรือลูกที่ได้รับการอุปถัมภ์ของพระเจ้า นั่นคือการเป็นลูกของพระเจ้าก็หมายถึงการตายขณะมีชีวิตอย่าได้ลืมวัยเด็กทางจิตวิญญาณนี้ ถ้าลูกนั้นลืมมันลูกก็จะต้องร้องไห้อย่างมากมาย การร้องไห้นั้นก็หมายถึงการได้รับความบาดเจ็บจากมายา แน่นอนนะคะเราร้องไห้เพราะความบาดเจ็บบาบาก็บอกว่าอย่าได้ลืมวัยเด็กของจิตวิญญาณของลูก ให้จดจำอยู่เสมอถึงวัยเด็กของจิตวิญญาณ สาระของคุณธรรมในวันนี้ พ่อ ผู้เป็นมหาสมุทรแห่งความรู้ความปิติสุขความรัก ดังนั้นจงมาเป็นผู้ที่ทัดเทียมอยู่กับพ่อแล้วก็ทำงานรับใช้ทางจิตวิญญาณที่จะทำให้คนอื่นทัดเทียมอยู่กับตัวลูกเอง จงให้ดวงตาที่สามแห่งความรู้กับทุกๆคน จุดที่สอง อย่าได้คบเพื่อนที่ลูกนั้นจะต้องเสียใจ ทีหลัง อิทธิพลของเพื่อนนั้นเลวร้ายมาก เพราะฉะนั้นลูกก็จะต้องดูแลตัวลูกเอง จงเพียรพยายามอย่างเต็มที่ที่จะรับมรดกของลูกจากพ่อ ได้กล่าวอยู่เสมอว่าเราจะต้องอยู่อย่างระมัดระวังกับการคบเพื่อน เพื่อที่จะรับมรดกจากพ่อ เราจะต้องเพียรพยายามอย่างเต็มที่ พรของบาบาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ก็คือขอให้ลูกนั้นปลุกเรียกคุณธรรมที่สูงส่งแล้วก็จบสิ้นความอ่อนแอทั้งหลาย แล้วจงมาเป็นคนผู้ที่มีคุณธรรมที่สูงส่ง ขอให้ลูกนั้นได้ปลุกเรียกคุณธรรมที่สูงส่งแล้วก็จบสิ้นความอ่อนแอทั้งหมด แล้วจงมาเป็นผู้ที่มีคุณธรรมที่สูงส่ง ดังเช่นที่ศรีกฤษณะได้รับการปลุกเรียกในดีปาวลี ในทำนองเดียวกันลูกๆนั้นจะต้องปลุกเรียกคุณธรรมที่สูงส่งในตัวลูกเอง แล้วก็จบสิ้นลูกหลานของความอ่อนแอ ต่อมาลูกก็จะสวมใส่เสื้อผ้าใหม่ในรูปแบบของสันสกาใหม่ ขออย่าได้มี ความรักแม้แต่เพียงน้อยนิดต่อเสื้อผ้าเก่าๆหรือร่างเก่า ความอ่อนแอข้อบกพร่องการขาดพลังหรือธรรมชาติที่อ่อนไหวอะไรก็ตามที่เหลืออยู่จงจบสิ้น บัญชีเก่าๆเหล่านั้นให้หมดในวันนี้ตลอดกาลแล้วจงมาเป็นคนผู้ที่มีคุณธรรมที่สูงส่ง การฉลองราชนั้นต่อมาก็จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตดีปาวลีนั้นเป็นอนุสรณ์ ของสิ่งนี้เราจะต้องปลุกเรียกคุณธรรมที่สูงส่ง แล้วหยุด นะคะลูกหลานเหลนโหลนของ ความอ่อนแอและจบสิ้นสันสกาเก่าๆแล้วเราก็จะมีเสื้อผ้าใหม่หรือร่างใหม่ หมายความว่าเราจะมีสันสกาใหม่ บนพื้นฐานของ สิ่งนี้เราก็จะจบสิ้นบัญชีเก่าๆไปได้อย่างถาวรและก็มาเป็นคนผู้ที่มี คุณธรรมที่สูงส่งได้แล้วบาบาก็พูดว่าการฉลองราชนั้นก็ ของดีปาวลีนะคะเป็นอนุสรณ์ของเรา คติพจน์ในวันนี้เพื่อที่จะมาเป็นผู้ที่มีการจดจำได้อย่างง่ายดายจงซึมซับคุณธรรมของธรรมชาติที่ง่ายดายแล้วจงทำสันสกาของลูกให้ง่ายแล้วก็เรียบง่าย เพื่อที่จะมีการจดจำที่ง่ายดายจงซึมซับคุณธรรมของธรรมชาติที่ง่ายดายแล้วทำสันสกาของลูกให้ง่ายและก็เรียบง่าย อัจฉะ Om Shanti.